ว้ายว้าย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Goose Goose Duck อีกแล้วนะครับวู้ฮู้ ตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่มานะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ ใน map มาเล่นเมเนอร์นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อุ้ย cannibal กินศพได้หนึ่งครั้งอุ้ย โอ้ สวัสดีเพื่อน ไม่รู้ว่ามันมี เป็น นักเรียนแบบหรือเปล่านะครับ สวัสดีเพื่อน ก็เราไม่ได้อยู่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ map มาลาดเมเนอร์นะครับ เมื่อกี้อ่านผิด เราต้องหาคนฆ่าให้ได้ เราเหมือนจะสามารถหลบซ่อนได้ อุ้ย เอามีคนเจอศพ
เจอศพที่ลานบ้าน เห็นแบงค์อ่ะ เห็นแบงค์เดินลับๆล่อๆอยู่
แบงค์คนไหน
เดินแปลกๆคิดว่าน่าจะเป็นโดโด้
อ๋อแบงค์คนนี้เหรอครับ น่าจะคนนี้
ทุกคน
แต่ว่าผมเห็นสีดำนะครับ ผมเห็นเพื่อนสีดำมันผ่านมาก่อนก็เลยเรียกคุณมิจิอะไรไปดูด้วย
ไม่มีโลอะไรดูอะไรดู
มันเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันมีโล มันมีเป็น
สีฟ้าโอมสี
โลครับมิจิ
มีแค่นี้แสดงว่ามันเฮ้ย
มิจิ มิจิ เป็นแคร์นะ
คนแสดงว่า มันไม่มี
เป็นแคนครับ ผมอยาก
เป็น role mimic นะครับ mimic ก็คือนักเรียนแบบ ไม่มีเลย
ใช่ละไม่ใช่ละ
โอเค แสดงว่า อุ้ยมีคนยิง
เอ้ย
มีคนยิง
เราเห็นสีฟ้า
คนนี้ยิง ยิงคนนี้เหรอ
แล้วก็เจอแบงค์เดินลับๆล่อๆอยู่
เราโหวตแบงค์ตามเขาไปเลย
แต่เราว่าสีฟ้า
โดนยิงไปแล้ว
คาราคิรี
โหวตแบงค์ออกไปเลย
อย่างนี้ต้องคาราคิรี
โอ้มันมีคนฆ่า เฮ้ย เป็นเราคนเดียวเหรอที่โหวตแบงค์อะ
ไปฆ่าแบงค์ให้ด้วย น่าจะเป็นโดน ไม่โดก็เป็นไปฆ่าให้หน่อย
ทุกคนปลอดภัยสำหรับตอนนี้ แล้วเราจะฆ่ายังไงดี โอ้ทำความสะอาดปั๊ม ตรงไหน ตรงไหนอ่ะ อ๋อมีคนทำให้แล้ว แบบนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ สวัสดี เรายังฆ่าใครไม่ได้เลยเราต้องหาคน สวัสดีเพื่อนสวัสดี เรายัง หรือว่าเราจะไปซ่อน โอเคซ่อนเลย แล้วถ้าเกิดว่ามีคนออกมาแล้วก็โผล่มาแล้วกดฆ่าเลยนะครับ มีคนมา มีคนมา โอ้มันมีคนผ่าน มันมีคนมาอยู่เรายังฆ่าไม่ได้ตอนนี้ เอาเขาหนีไปแล้วปะโถเอ้ย เมื่อเราซ่อนตรงนี้เราสามารถก่อวินาศกรรมเลยได้ ปิดไฟ โอ้ตอนนี้เรายังออกมาไม่ได้ เอามีคนเจอศพ ปะโถจะฆ่าอยู่แล้วอะ เอาเก่าเปิด
ทำไมโหวตทำไมเหรอครับ หัวห้องเอาแคนาเดียนมาไหมครับ
อะไรขึ้น
นี่ยังไงอะครับทำไมไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยไม่เราใบระเบิดหรือว่าฆ่าแคนาเดียนเราไม่มีข้ออ้างครับอันนี้อย่าเพิ่งโหวตมันนะอย่าเพิ่งโหวตมันนะสงสัยอะไรก่อนนะ
ไม่ใช่คือเราอ่ะเพิ่งเจออยู่ข้างล่างเราก็ report แค่นั้นแหละไม่ได้
สงสัยแค่นั้น
ตะกี้แล้วทำไมตะกี้ถึงไม่พูดล่ะครับหรือว่าไมค์ระเบิดครับ อ้าวเรียบร้อย
แสดงว่าคนนี้เขาเป็นมือสังหารแล้วเขาวิ่งผิดคน โอ้แล้วก็ตายเองโอ้แล้วเหลือฆาตกรสองเอง
เพราะสีส้มนะ
โหวตคนนี้ โหวตคนนี้เลยแบงค์
ฟักแดด
แบงค์อะไรอ่ะ SAO อุ้ยมีคนบอกสีม่วงสีส้มสิ โอ้สี่คน ทุกคนปลอดภัยสำหรับตอนนี้เหมือนเดิมครับเพราะข้าม โอเค เราต้องไปซ่อนไฟมาเราเหมือนเดิม ซ่อน นี่เลย ลืมไปถ้าเราซ่อนมันจะยังฆ่าใครไม่ได้เราต้องรอคูลดาวน์ก่อนครับ ตอนนี้เราก่อวินาศกรรมได้อยู่ ใช่เรายังก่อวินาศกรรมได้อยู่ ตรงนี้ก็ซ่อนได้นะ ฟึบ จากนั้นเราก็โอ้ตรงนี้ปิดประตูหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวรอคนมาครับโผล่มาแล้วก็ฆ่าเลย โอ้แต่ถ้าโผล่มามันจะมีคูลดาวน์นี่ อุ้ยมันมีคนตายอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ทำไมนะครับ เราต้องใช้ความสามารถของเรา ฆ่าแล้วก็กินศพ อุ้ยมันไม่กล้าฆ่าทุกคน โอเค มาเราเดินไปฝั่งนี้ เมื่อกี้ไม่รู้เขาเดินไปฝั่งไหนนะครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดี เราต้องเดินหาคนไปเรื่อยๆแล้วก็ฆ่าแล้วก็รีบกินศพครับ ตรงนี้ซ่อนได้สวัสดี ว้ายว้าย โอเคเขาตายแล้ว เขาตายแล้วใช่ไหม อ้าวเอ้ามีใครฆ่าเราปะโถ โอ้
เฮ้ยจบแล้ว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 
ปะโถเอ้ยตอนนี้Goose Goose Duck มันมีอัปเดตใหม่นะครับ จะเป็นเลเวล
มาแล้วไปเลือกสี
โอ้โหได้เงิน37เอง
โอ้ยตาย
แล้วก็อัปเดตใหม่นะครับเลเวลเราสามารถไปเอาการ์ดหรือป้ายพวกนี้ได้นะครับการ์ดก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้เวลาเราโหวตอะไรอย่างนี้นะครับมันจะเปลี่ยนสีได้ เว้ยเราเป็นนักเรียนแบบ รอบนี้เราต้องทำ quest อะไรอะ แค่นี้ เอง เอ๊ะตรงนี้เราเข้าได้เหรอ อ๋อ quest เรา กวาดไปไหนอะ กวาดให้เข้ากองนี้เหรอ วาย มีระเบิดรีบส่งแล้วหนีเลยโอ้ย เขาเสียวมันมีคนส่งระเบิดให้เรา อ้าวตีหนู มันตีไม่ทัน เอามีคนตาย เกิดอะไรขึ้น
คนผมเห็นคนวางระเบิดอ่ะแล้วพัดที่พอตายอ่ะ โดนระเบิด
ตายกันสี่คนเลยเหรอวะ เอา
เห็นระเบิดตอนหน้าต่อตาเลย
เห็นใครระเบิดครับเห็นใครระเบิด
ไอตัวที่ตายเนี่ยแหละพัดที่วอลเนี่ยแหละระเบิด
อ๋อ
วิ่งมาก็วิ่งหนีแล้วก็ระเบิด
คือตอนแรกมีคนส่งระเบิดให้ผมแล้วผมก็ส่งระเบิดต่อให้คนอื่นไปเลย
ใครส่งให้คุณนะ
จำไม่ได้ครับ
คราวหน้าดูด้วยนะใครส่ง
ใครส่งระเบิดให้เราจำไม่ได้แล้วมาเราข้ามไปก่อน
มีเรื่องจะสอบถามครับ
ไม่จีครับไม่จีครับ
ผมมันเป็นสีแดงครับ
โอ้ ยังไงกันแน่เนี่ย
อะไร
เป็นโลอะไรเป็นโลอะไรครับเป็นโลอะไร
บอกได้เหรอถ้าบอกก็โดนยิงสิ
เออน่าเรียกไงเป็นแบบตำแหน่ง
มีคนไม่โหวตหนึ่งคน
บทบาทมั้งครับบทบาท
โอ้ข้าม เยอะมากมีคนโหวตนัดหนึ่งแล้วก็พีเคอีกหนึ่ง
ของผมมัน
ก็มี quest อะไรอีก เดี๋ยวเราดู map นะครับตอนนี้เราอยู่นี่ก็เดินไปสุดแล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดินมาอุ๊ยเจอคน เขาเป็นหรือเปล่าอุ้ย เรามี quest ตรงนี้เอ้ามีคนเจอศพพอดี ไม่มีใครพูดเลยเหรอ
ผมเห็น คนที่ชื่อผม56ที่เป็นรูปนกอะครับ
ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ที่
โอ้โห
ผมอยู่กับเนี่ยไอ้สีเทาอ่ะ
เนี่ยเหรอผม56อ่ะ
เขาแปลงร่างแล้วไปปาดเขาแปลงร่างไปปาดแน่เพราะเขากล้าปาด
ไม่ใช่
ไม่ใช่แปลงร่างครับเพราะว่าผมก็เป็นเป็ดเหมือนกันครับ
อ้าว
ใช่ไหมผมเป็นเป็ดปะที่มันเป็นตัวหนังสือสีแดงอะครับ
อ้าวเรียบร้อย
อ้าวบอกเลยทำไมอะว่าเป็นเป็ดเหมือนกัน โหวตไปเลยสีฟ้ามาบอกว่าเป็นเป็ด เฮ้ย
ดอนแคร์ครับกดข้ามครับ
ใช่ไหมใช่สีฟ้าหรือเปล่า
เป็นใครเหรอ
ไม่รู้ครับ
สีแดงคนนึง
เสียงมันเหมือนสีฟ้านะครับ
ผมมันบอกได้แล้วครับ
เรียบร้อยแม่งขายความลับไปแล้ว
bye bye นะ
มันมีนักเรียนแบบหรือเปล่า
เจอกันใหม่นะครับ
เออนักแปลงร่างมันมี มันไม่ใช่นักเรียนแบบเราเป็นนักเรียนแบบนี่นา
bye bye ครับเพื่อน
ฮะ
แล้วเดี๋ยวผมไปกด
เรียบร้อย
โหวตมาให้ใหม่นะ
ผม56กำลังไปหาล็อกเกอร์ของเดวี่โจนส์ ดับไฟดับไฟไป โอเคมีคนดับให้แล้วเราต้องไปทำ quest ต่อ เอ้า จะทำ quest มันมีคนกดอีกแล้ว
อันนี้ตายคู่นะอันนี้ตายคู่
โอ้ย เอาเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
สีน้ำเงินไปฆ่าสีเขียว
แปลว่าสีเขียวแปลว่าเป็นโดโด้ไม่ก็อาอย่างอื่น
ไม่ถ้านายอำเภอปาดกลางมันก็ไม่ตาย
เดี๋ยวนายอำเภอฆ่าโดโด้จะตายเลย
ไม่ตายไม่ตาย ฆ่ากลางไม่ตายฆ่า
งั้นก็กดข้ามก็ได้
ไม่ตาย แต่ฆ่าตาย
ว่าตานี้แพ้
ผมว่าสีเหลืองเหี่ยวไหม
อ๋อ
สีเหลืองเหี่ยว
มาเราข้ามก่อนแล้วกันนะครับ
สีเหลืองเขาหาว่าเธอเป็นเหยี่ยวอ่ะ เหลืองไม่แก้ตัวเลยเหรอ
ไม่น่าจะระเบิดนะครับน่าจะพิมพ์เอา
เอามีคนแชทอะไรมา
บอกว่าใช่
ใช่
คือลองดูคลาสสิกเลยแล้วมันจะมีห่านมีหลาย ๆตัวมึงลองดูว่ามันมี
ฮีโร่
โอ้
เป็ดมีห่าน
ทุกคนปลอดภัยสำหรับตอนนี้ข้าม
บ้าง ลองโดโด้
เมื่อไหร่เกมนี้จะจบว้าวแล้วเราเกิดมากับใครเนี่ย อ๋อแล้ว quest เราเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเคเราอยู่ตรงนี้ก็เดินไปตรงนะครับ ตรงขึ้นไป ปึ๊บ นี่ได้ทำสักที ขัดกระจกแล้วเนี่ย เสร็จแล้วอู้มีคนทำ quest มีคนทำ quest เปิดอะไรสักอย่างเหมือนเปิดน้ำนะครับในนี้ quest เราก็มีตรงนี้ก็เราจะต้องเดินขึ้น เข้ามาตรงไหนเนี่ย ลงไปสุดเลยเหรอโอ้โหไกลมาก ตรงนี้แล้วก็เข้ามาตรงนี้เหรออุ้ยเราต้องดับไฟไม่เป็นไรเราทำ quest ให้คนอื่นเขาดับไฟไป เราทำอะไรอ่ะกินข้าวแค่นี้ จบแล้วแค่นี้เหรอ quest เรา เอาตรงนี้อะไร quest ยังไงอ่ะ ทำไม่เป็น quest อะไรยิ่งผมไม่เคยเล่นแบบนี้ซะด้วย ยังไงอ่ะ อ๋อใส่อย่างนี้อย่ามาฆ่านะ โอเค เขาน่าจะฆ่าไม่ได้ เอ้าเสิร์ฟอาหารเย็นแล้วปะโถ จะทำ quest อ่ะ มันไม่มีใครพูดเลย
ข้อมูลอะไรจะมาพิมพ์บอกเอ่ย
เห็นมิจิแปลงร่างเป็นสีส้ม โอเค
มิจิแปลงร่างเป็นสีส้มได้ไงสีส้มอยู่กับเรา
ตอนแรก
สีชมพูในห้องสมุด
ไม่ตอนแรก
ผู้โชคดีทำรายได้ครับ ผู้โชคดี
มิจิอยู่ในห้องตอนแรกมิจิอยู่ในห้องอยู่ห้องสตูดิโอไหม
ก็คงต้องโหวตมิจิอะครับ
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ เอ๊ะแล้วใครอยู่ใครคือมิจิอยู่
อยู่ห้องสมุด
ไม่ตอนเกิดแรกๆเลยอ่ะมิจิได้ทำ quest นั้นไหม quest ที่อยู่สตูดิโออ่ะ
อ๋อทำ quest ที่
อ้าว
เปลี่ยนเสียงใช่ปะ
แล้วมิจิ แล้วใครคือมิจิที่อยู่ห้องอาหาร
ฮะมีมิจิสองคนเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้า มันมีนักแปลงร่าง
ผม ว่าสีชมพูว่าเขาเดินติดตลอดเลย
เดี๋ยวผมโหวตมิจิไป
สีชมพู
แต่ว่าเราอยู่กับสีชมพู
ผู้โชคดีทำได้
แต่เขาใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ก็โหวต
ผู้โชคดีทำอะไรได้เหรอครับ
เราไม่ตายนะ
เขาไปก่อน
สีชมพูผมว่าสีชมพู
งง หรือสีส้มแปลงร่างเป็นมิจิ
สีส้มแปลงร่างเป็นโม เป็นมิจิแปลงร่างเป็นสีส้มอะไรวะ
ตกลงมันอันไหนกันแน่
ไปเลยสีชมพู
PK ไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป ชนะไหม
ฉันอ้าวชิบหายแล้ว
โอ้ ยล็อกโดโดเป็น
เรียบร้อย
มิจิเป็นจริงๆด้วย
อ้าวเอ๊ะมันจะติดตลอดเลยแล้วนึกว่ามันจะดูด
โอ
เรียบ้ร้อยโอ้โห
ล็อกโดโดเป็นเหรอ
งงว่าหมู
เฮ้ย งง
โอ
โอ้้
และ
อะไรวะ
โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย